ภาษีมูลค่าเพิ่มกรณีการขายสินค้าและบริการ หลักเกณฑ์ความรับผิดในการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่เกิดจากการขายสินค้า มีหลักดังนี้ 1. การขายสินค้าทั่วไป เกิดขึ้นเมื่อส่งมอบสินค้า แต่หากมีการกระทำต่อไปนี้เกิดก่อน ก็จะถือว่าความผิดเกิดขึ้นตามนั้น ได้แก่ ก.โอนกรรมสิทธิ์สินค้า ข.ได้รับชำระราคาสินค้า ค.ได้ออกใบกำกับภาษี ให้ความรับผิดเกิดขึ้นตามส่วนของการกระทำแล้วแต่กรณี 2. การขายสินค้าตามสัญญาเช่าซื้อ หรือผ่อนชำระ ที่กรรมสิทธิ์ยังไม่โอนไปยังผู้ซื้อ ความรับผิดเกิดขึ้น เมื่อถึงกำหนดชำระราคา ตามงวดแต่ละงวด หรือได้รับชำระราคาสินค้า หรือได้ออกใบกำกับภาษี แล้วแต่อันใดจะเกิดก่อน ทั้งนี้ความรับผิดเกิดขึ้น ตามส่วนของการกระทำนั้นๆแล้วแต่กรณี 3. การขายสินค้า โดยมีการตั้งตัวแทนเพื่อขาย และได้ส่งมอบสินค้าให้ตัวแทนแล้ว ความรับผิดชอบเกิด เมื่อตัวแทนได้ส่งมอบสินค้าให้ผู้ซื้อ หรือหากมีกรณีต่อไปนี้เกิดก่อน ให้ถือว่าเกิดความรับผิดแล้ว ก.ตัวแทนได้รับชำระราคาสินค้า ข.ตัวแทนได้โอนกรรมสิทธิ์สินค้าให้ผู้ซื้อ ค.ตัวแทนได้ออกใบกำกับภาษี ง.ได้มีการนำสินค้าไปใช้ไม่ว่าโดยตัวแทนหรือบุคคลอื่น 4. การส่งออกสินค้า ความรับผิดเกิดขึ้นเมื่อ ก.ความรับผิดเกิดเมื่อชำระอากรขาออก วางหลักประกันอากรขาออก หรือจัดให้มีผู้ค้ำประกันอากรขาออก กรณีที่ไม่ต้องเสียอากรขาออก ความรับผิดเกิดเมื่อมีการออกใบขนสินค้าขาออก ตามกฎหมายว่าด้วยศุลกากร ข.การส่งสินค้าไปเขตปลอดอากร ความรับผิดเกิดในวันที่นำสินค้า ในราชอาณาจักรเข้าไปในเขตดังกล่าว ค.การส่งออกสินค้าที่อยู่ในคลังสินค้าทัณฑ์บน ให้ความรับผิดเกิดพร้อมกับความรับผิดตามกฎหมายศุลกากร 5. การขายสินค้าที่เสียภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราศูนย์ เมื่อมีการโอนกรรมสิทธิ์ให้ผู้รับโอน ที่ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ความรับผิดเกิดเมื่อโอนกรรมสิทธิ์